Kesel? Hahaha. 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 สวนตากับยายนะคะมาเก็บวอลนัทนะคะก็ตอนนี้อยู่อยู่อยู่บนเขานะคะตอนนี้บรรยากาศสวยมากวิวสวยมากดูอันนี้คือสวนตากับยายนะคะสวนวอลนัทนะคะทุกคนก็กำลังเก็บวอลนัทกันอยู่จะเซฟเฮ้กาย

Stang er stang. แบบที่เปลือกออกแล้วแบบนี้นะคะไม่เก็บใส่ถุงเลยอันนี้ก็แกะเปลือกออกได้แกะเปลือกง่ายอย่างเงี้ยแห้งๆแกะเปลือกออกได้เลยว a t นี่ที่แห้งแบบแห้งๆนี้ก็ปเปก็บเข้าถุงได้เลย แต่อันนี้ต้องเอาหาอะไรมาเทากระเทาะออกหาไม้มากระเทาะแต่อันนี้เปลือก,อกเปลือกออกได้เลยไ้เก็บเลยแล้วก็ไปตากอันไหนที่ยังไม่แห้งก็ไปตากาาลูกววนัดนะคะ,ะเหนื่อยไ,ไหม Nó mấy đứa nè mai mai nè, nè mấy Yes Hôm mai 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 อันนี้ลูกกินได้แล้วเนี่ยอร่อยมากนี่อร่อยเลยกล้วยชอบมากเลยนะอือหวานด้วยะคะ่ะเดีย๋ยวอันนี้ไม่เกาแล้ว อ,อันนี้สุกแล้วมันจะเป็นนิ่มๆนะคะถ้ามันสุกอ่ะอันนี้ก็สุกแล้ว <laughs> öyle değil, öyle değil. Bak. İçini gösteriyor. ağacı Acı da çekti bu şey hani nasıl bir şey olduğunu gösteriyor. มาที่จีนกนนะอางีัสิฮะพี่ที่อกเือัวนะเป็นอาวิเลือดรึมยู่แอีม่วมตุ๊กอย่เต็ต้นเี่เอวี่นเด็กเล็กลอือได้กำลังบอกเบเมือีนะคะ Yay ve lançlarla balık tutuyoruz. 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 Balık tutuyoruz.

อันน yeah. okay. ี yeah. yeah. mm. ้คือที่มันแห้งแล้วที่อยู่สวนก็เสียวนะไงสุดเยี่ยมกิ๊ฟก็มัมเยะ สวยงามน่ากินมากเลยอันนี้มันแนเโอเยเยฮฮจะนมเยห้โอเยฮเมเฮดเยเหมือนสมองพ่อบอกว่าเหมือนสมองเปี๊ยโยซ็อเยอะเฮ้ยฮัทยิเช่ยเมยยิเ Yuttu. İyi. Ye. Yes. Maklavada yiyor Yeşil. ya. Yalım ben. Oo. Vurdum çıkmadı. Yeah. You eating? Aa oh, Yusuf. Bakın burada. Bu da aynı galiba. Yalım. Kim mi to? Bu da aynı. Bir daha hızlı paylaşsın. Çekmiyor bu. Çekiyor dört buçuk ya. Ya sen o dört buçuk yazdığına bakma. Bak, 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 baksana içeriye ba, arkada barizelle de her hmm. şey varmış. Her şeyin yararlıymış. Dönmüyoruz. Diyeğe dağıtmayan da canlı <laughs> son. So, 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 so. Kaç <laughs> ağacımız var bizim? Üç. E bir bunun tipesi duruyor. E bir de orada yaşıyor. Oh, full. bir de çalışıyor da. O çocuğu var. Bayağı da, Bu yazın motorla bu yana doğru giderler. Gelinler kucağında. Atlamış Şimdi man man ben man alay mı? Hazırladık getirmen yiyecek şey, Eklik falan ama? Oh. <laughs> Koy diye de bırakmışsınız. Bitti. Opa, şu. Anne tek torba neydi kaldı? Hatice. Olsun. Efendim. Torbayı. ลอยก็แบกกลับ Teşekkürler. Teşekkürler. Oppa. Bir daha böyle bir şey yaptık korkmaz o toprağın hazırlayın oraya çekin telefonu. Böyle oraya çıkırmayın. Para zorlar. Aha. Teşekkürler. Tamam. Panlar Kapıyı hadi. bir yukarı kal ha. กินแหงยุสุกินยิ้มมมีที่เ้ยนี่แหละที่เราเก็บมาได้สี่ถุงเราจะเอาไปตาก

เทศบ้านสวนอืมน่ากินมากปลาซันพิดนะคะอร่อยมากเมื่อคือเทศบ้านสวนตากลับยายอร่อยมากอร่อยจริงๆกินเล่นได้อะนี่ค่ะผลงาน <c oughs> ที่วิเกวบบอนัดมาอันนี้คือล้างแล้วนะคะคือมันติดมือนะ่ะอริบอกว่าน่าจะติดไปประมาณสามวันมันล้างไม่ออกคือ เล็บโอ้ไม่เกิดผลงานเก็บในสวนไม่พอยังมาเก็บต่อที่บ้านอีกไหนดีอันนี้ต้นใหญ่ที่บ้านนะคะเก็บต่อที่บ้านอีกเออพุช be careful โอ้ย สมมติวอร์นัทเทคแคร์เบบี้ไงกันบ้างคะพามาเก็บวอร์นัทที่สวนตากับยายแล้วนะคะครั้งที่แล้วมาใบลำครั้งนี้มาเก็บวอร์นัทนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะอย่า <N> ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Wow.